สุภโชค โชคนิรันดร์นะคะ อายุ 12 ขวบ คู่ต่อสู้จะเป็นงูทางมะพร้าวนะคะ ภาษาอีสานจะเรียกว่างูสา เป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ กินกบกินเขียดเป็นอาหารค่ะ หาได้ตามท้องทุ่งนาทั่วไป มาดูความสามารถของลูกหลานหมู่บ้านงูนะคะ เล็กแต่ตัวหัวใจเกินร้อยกันเลย มาแล้วคู่ต่อสู้ ยกที่หนึ่งในรอบนี้ของนักชกรุ่นจิ๋วนะคะ น้องโฟกัสขยับแล้วต่อยขวาโฉบมาที่ใบหน้า โยกขยับเข้าไปหาลูก อย่าเผลออย่าประมาท ไม่มีพิษอันตรายก็เกิดขึ้นได้ โฟกัสโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา อรสายังเฉยอยู่ วนเข้าหาใหม่ ต่อยขวา ยังเฉย โฟกัสยังเฉย นั่งลง ขยับแล้วชก ว่าไงโชคนิรันดร์ โชคนิรันดร์เปลี่ยนตัวใหม่ สะกิดขวาต่อยขวา โชกมาที่หว่างขา ไม่เป็นไร ต่อยขวาไปที่หัวเบาๆ โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา ไม่ยอมโชกอีกครั้งหนึ่ง วนเข้าหาใหม่ โชคนิรันดร์ต่อยขวา ยังเฉย ยังเฉย โชกมาที่ใบหน้า น้องโฟกัสต่อยขวาที่โคนหางเบาๆ โยกโชกโอย ไม่เป็นไรนะคะ ใจเกินร้อยแต่โชกมาอีกที วางขา วนเข้าหาด้านหลังใหม่ โฟกัสต่อยขวาที่โคนหาง โยกซ้ายต่อยซ้าย โยกซ้ายต่อยซ้าย ยังเฉย ยังเฉย โชกมาเฉียด พอหมด